รัเอาพระจันทร์ให้หนูหน่อยเอาไม่ถึงสิพระจันทร์เอาถึงหรอคะเอาไม่ถึงยายเอาไม่ถึงลูกให้ยายอุ้มเอาพระจันทร์หรอคะอ,อันยายอุ้มไม่ไหวพระจันทร์มันอยู่สูงให้อะกองอุ้มหนุออกอ่ะกอยเอาพระจันทร์ให้หน่อยกองเอยพระจันทร์ให้เดม,มี่หน่อย คงไม่ได้ยินเลยเอาพระจันทร์ใช่ไหมคะม,มันอยู่สูงนะคะยายเอาไม่ไหวอะคะ่ะเห็นไหมคะเห็นรถขนมมาแล้วนะคะ อดเจอกอดนะอดเอาพระจันทร์เองลูกอะโดดตึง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 นี่นีมีเอาพระจันทร์เหรอจ๊ะโอ้พระจันทร์โอ้พระจันทร์อ้อนวอนอ้อนวอนพระจันทร์พระจันทร์ก็ไม่ลงมาให้พระจันทร์อยู่สูงลูกพระจันทร์อยู่สูงมากค่ะไง าโดดใหญ่เลยอ่ะอ้าวโรถต้องใครจะเอากลับล่ะ พร uhm, okay. ะจันทร์ไหนพระจันทร์ใช่เอาหรือคะพระจันทร์พระจันทร์